พระพุเจ้าบอกว่าคนเราจเจริญทั้งสองทางได้คนเราจเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาตกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันเขาก็จเจริญด้วยศรัทธาศีลส,สุตตะจารค้าปัญญาคนคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมโลกก็จเจริญธรรมะก็จเจริญอืม อาตมาไม่เอาแบบว่าโยมหลุดพ้นแล้วยมจนนะเอารวยด้วยนะรวยด้วยสูงสักด้วยนะรูปงามผิวพรรณงามด้วยนะเอาให้ครบศรัทธาศีลสุตตากาคะปัญญานะอันนี้ก็เลยบอกเหตุง่ายๆง,ง่ายแล้วได้ผลจริงไม่ใช่ว่าง่ายแล้วไม่ได้ผลคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้า แล้วไม่เป็นประโยชน์ศาสดาไม่พูดพูดมาแล้วต้องมีประโยชน์และให้ผลทั้งสิน้นศรัทธาโยมจึงต้องมาก่อน,นันดับแรกอาจมาถึงพูดเรื่องศรัทธาวะโยมต้องเชื่อพระพุทธเจ้าสมาณะสักยะปุตติยะคือพิกขูในธรรมวินัยเนี่ย เป็นแค่ผู้ถ่ายทอดคำพพุทธเจ้าออกไปพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์ด้วยอาาัศจรรยศณจนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงคำพูดเหล่านี้พระองค์เรียกว่าสุขตะวินโยระเบียบวินัยแห่งสุขคือคำพูดที่ เป็นระบบระเบียบถูกเรียงร้อยมาเป็นอย่างดีด้วยการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคาเป็นอากาลิโกและคํำสอดรับไม่ขัดแย้งกันตั้งแต่ราตรีตรัสสรู้ถึงลาตรีปัลิลนิพานคนคนเดียวที่ทำได้คือตถาคตอราหารันตสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง